ใจเสนอ
ใครอยากกินเทอร์โบดิสบ้าง
เครื่องเล่นวิดีโอเทปครับ
หยุดมันสิไปเลยทีปีศาจ
โอ้ภาพสวยมากๆครับ ซัมซุงนะครับ เครื่องเล่นวิดีโอเทป Samsung ครับ Samsung เอส วี เจ็ด เจ็ด เอช เค ครับตัวนี้
ลาก่อนเทอร์โบแมน
ภาพสวยมากๆครับตัวนี้
อีกห้าวินาทีเครื่องจะระเบิด
Jingle All the Way
ซัมซุง
คนเหล็กคุณพ่อต้นแบบ
เอสวี เจ็ด เจ็ด เอช เค ครับ อ่าหกหัวอ่านนะครับตัวนี้ระบบไฮไฟสเตอริโอหกหัวอ่านครับ
ถึงเวลาเทอร์โบแล้ว
ไฮไฟสเตอริโอหกหัวอ่านครับสำหรับเจ้า Samsung วิดีโอเทปตัวนี้ครับ อ่านแผ่นดีทีเดียวอ่านม้วนดีทีเดียวครับ สวยงามครับ สำหรับเครื่องนี้ครับ Sisaket Channel เสนอขายในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทครับ ท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์แปดหนึ่งห้าแปดห้า
นี่ครับประธานาธิบดี
หนึ่งเก้าเก้าแปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเทอร์โบแมนท่านย่อมพึ่งพาผมได้เสมอ